การอุทิศส่วนบุญ คำสอนจากพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการอุทิศส่วนบุญ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าทรงยอมรับและสนับสนุนการอุทิศส่วนบุญเช่นใน ธรรมปทกถา มีเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารผู้ได้ทำบุญและอุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พระเจ้าพิมพิสารเคยทำบุญแล้วอุทิศให้แก่ญาติที่ตายไป แต่ตอนแรกไม่มีใครได้รับจึงไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเกิดในภพที่รับส่วนบุญได้เช่นเปรตภูมิเขาย่อมได้รับส่วนบุญนั้น จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารจึงจัดพิธีถวายทานและกล่าวอุทิศอย่างถูกต้อง ดวงวิญญาณของญาติจึงได้รับผลบุญและแสดงตนว่าได้รับแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วย่อมรออยู่ที่ประตูบ้านว่าลูกหลานจะอุทิศส่วนบุญให้หรือไม่ สาระสำคัญจากคำสอนนี้ การอุทิศส่วนบุญสามารถมีผลจริงหากผู้รับอยู่ในภพภูมิที่เปิดรับได้ ผู้ที่อุทิศต้องมีเจตนาที่บริสุทธิ์และตั้งจิตให้มั่น บุญที่อุทิศไม่ลดน้อยลงจากผู้ให้แต่กลับเพิ่มขึ้นด้วยจิตเมตตา คำว่า อุทิศ หมายถึงการมอบให้การส่งให้หรือการถวาย ส่วนคำว่า บุญ หมายถึงความดีหรือผลแห่งความดีที่เกิดจากการทำความดี เช่น การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา เป็นต้น ดังนั้น การอุทิศส่วนบุญ หมายถึง การตั้งใจส่งผลบุญที่เราทำไว้ไปให้แก่ผู้อื่น โดยเฉพาะแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่น บรรพบุรุษญาติพี่น้องเพื่อนหรือแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยเกี่ยวข้องกันในอดีต หลักการทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเชื่อว่าผลของกรรมเป็นสิ่งที่ติดตามตัวเราไป แม้ว่าเราจะตายไปแล้วก็ตามแต่จิตวิญญาณหรือ ขันธสันดาน กลุ่มของขันธ์หรือองค์ประกอบของชีวิตยังคงดำรงอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ภูมิต่างๆ เช่น สุคติภูมิ เช่นเทวดามนุษย์ หรือ ทุคติภูมิ เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนรก การอุทิศส่วนบุญจึงเป็นการส่งผลบุญจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ไปยังผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่อาจอยู่ในภพภูมิอื่นๆ ที่ยังรับรู้และรับผลบุญได้โดยเฉพาะเปรต ซึ่งเป็นภพภูมิหนึ่งที่ต้องทนทุกข์ทรมาน และรอคอยการช่วยเหลือจากญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ วิธีการอุทิศส่วนบุญ การอุทิศส่วนบุญสามารถกระทำได้หลังจากการทำบุญ เช่น ทำบุญตักบาตร การทำบุญตักบาตรเป็นหนึ่งในรูปแบบของการทำบุญที่แพร่หลายที่สุดในหมู่พุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะในประเทศไทย ลาว พม่า และกัมพูชา เป็นกิจกรรมที่ผู้คนทั่วไปสามารถทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน และยังถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล คำว่า ตักบาตรหมายถึงการใส่อาหารหรือของถวายลงในบาตรของพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นภาชนะทรงกลมที่พระสงฆ์ใช้รองรับอาหารจากญาติโยมตามแบบวิถีแห่งบิณฑบาตที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์จะออกเดินบิณฑบาตทุกเช้า โดยจะไม่ประกอบอาชีพหรือทำการขหาเลี้ยงชีพเหมือนฆราวาส พระสงฆ์จะเดินอย่างสงบสำรวมไปตามบ้านเรือน เพื่อรับอาหารที่ชาวบ้านจัดเตรียมไว้ให้ด้วยศรัทธา การตักบาตรจึงกลายเป็นกิจกรรมทางศาสนาที่เชื่อมโยงพระสงฆ์กับประชาชน โดยพระภิกษุรับอาหารไปเพื่อดำรงชีพขณะที่ญาติโยมได้รับบุญจากการให้ทานเป็นรูปธรรมของคำว่า สังฆทาน หรือการถวายทานแก่สงฆ์ การตักบาตรคือการถวายอาหารและสิ่งของแด่พระสงฆ์ เป็นการฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้ให้สร้างบุญกุศล สร้างความเคารพในพระพุทธศาสนา และยังเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยจิตใจที่สงบและเบิกบาน ถวายสังฆทาน คำว่า สังฆทาน มาจากภาษาบาลีว่า สังฆะแปลว่า พระสงฆ์และทาน แปลว่าการให้การบริจาคดังนั้น สังฆทานจึงหมายถึง การถวายทานหรือสิ่งของแด่คณะสงฆ์ โดยไม่เจาะจงว่าถวายให้พระรูปใดรูปหนึ่ง นี่คือจุดสำคัญที่ทำให้สังฆทานแตกต่างจากการถวายทานแบบเจาะจง เช่น ถวายแด่พระอาจารย์รูปเดียวหรือพระที่เรารู้จัก โดยสังฆทานนั้นจะมีเจตนาให้ถวายแก่หมู่สงฆ์ทั้งวัดหรือทั้งคณะ โดยไม่จำกัดว่าท่านใดจะเป็นผู้รับ การถวายสังฆทานถือว่าเป็นทานอันบริสุทธิ์และสูงสุดในหมวดของทานบารมีตามหลักพระพุทธศาสนา เพราะเป็นการให้ด้วยเจตนาบริสุทธิ์ไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง และผู้รับคือหมู่สงฆ์ที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าและพระธรรม พระพุทธเจ้าเองตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า ทานที่ถวายแก่สงฆ์ย่อมมีผลมากกว่าทานที่ถวายแก่บุคคล สิ่งที่ถวายสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อพระสงฆ์ เช่น อาหารแห้งหรืออาหารสด เครื่องอุปโภคบริโภค เช่น สบู่ยาสีฟันผงซักฟอก ยารักษาโรค ผ้าไตรจีวร หนังสือธรรมะ สิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของพระสงฆ์ สิ่งของเหล่านี้จะจัดเป็นชุดที่เรียกว่า ชุดสังฆทาน ซึ่งบางครั้งก็มีขายสำเร็จรูป แต่การจัดเองโดยพิจารณาความเหมาะสมก็เป็นการเจริญปัญญาและได้บุญมากเช่นกัน การถวายสังฆทานคือการให้ทานที่บริสุทธิ์ที่สุดรูปแบบหนึ่งในพระพุทธศาสนา เป็นการถวายแด่หมู่พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงและถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ผู้ถวายจะได้ฝึกจิตใจให้เป็นผู้ให้มีเมตตา และเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาอีกด้วย ปล่อยสัตว์ การปล่อยสัตว์เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการทำบุญในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทยลาว และกัมพูชา ซึ่งผู้คนจะนิยมทำในโอกาสต่างๆ เช่น วันพระวันเกิดวันสำคัญทางศาสนา หรือแม้แต่เมื่อประสบเคราะห์หรือเจ็บป่วยแล้วอยากสร้างบุญเพื่อลดเวรกรรมหรือเสริมดวง การปล่อยสัตว์ หมายถึง การช่วยชีวิตสัตว์จากความตาย หรือจากสภาพที่ถูกจองจำ เช่น ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยเต่า ปล่อยวัวควายที่กำลังจะถูกฆ่า หลักฐานทางพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือข้อปฏิบัติในศีลข้อที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานของความเมตตากรุณา และการเคารพในสิทธิของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ การปล่อยสัตว์จึงเป็นการปฏิบัติที่แสดงออกถึง ความเมตตา กรุณา การให้ชีวิตใหม่ การยับยั้งกรรมไม่ดี คือการฆ่า การสร้างกรรมดีอันแรงกล้า เพราะการช่วยชีวิตนั้นถือว่าเป็นกุศลกรรมที่มีอานิสงส์มาก การปล่อยสัตว์คือการแสดงความเมตตาอย่างเป็นรูปธรรม เป็นการให้ชีวิตแก่ผู้อื่น ถือเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แต่ต้องกระทำด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพียงเพื่อสะเดาะเคราะห์หรือเพราะกลัว แต่ควรทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ปรารถนาให้สัตว์เหล่านั้นมีชีวิตที่เป็นอิสระและปลอดภัยอย่างแท้จริง สวดมนต์นั่งสมาธิ คำว่า สวดมนต์และนั่งสมาธิเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับการฝึกจิตใจในทางพุทธศาสนา ซึ่งมีความหมายและวิธีการที่แตกต่างกันแต่ทั้งสองอย่างนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ การฝึกจิตให้มีความสงบรู้ตัวและเป็นไปตามแนวทางธรรม เพื่อให้จิตใจเข้มแข็ง และสามารถรับมือกับความยากลำบากในชีวิตได้ สวดมนต์ การสวดมนต์คือการอ่านหรือท่องบทมนต์หรือคาถา ซึ่งมักจะเป็นคำสอนหรือคำภาวนาที่มีความหมายดี เป็นการย้ำเตือนถึงคุณธรรมและความดีที่ต้องการบ่มเพาะในจิตใจ คำที่ใช้ในการสวดมนต์มักจะเป็นคำบาลีหรือภาษาที่ไม่คุ้นเคยสำหรับคนทั่วไป แต่มักจะมีความหมายที่ดีและลึกซึ้งเช่นการสวด พุทโธ หรือพุทธานุภาพ ซึ่งเป็นการเรียกพลังของพระพุทธเจ้าเพื่อให้เกิดความสงบและปัญญา การสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องเข้าใจคำที่สวดทั้งหมด แต่การสวดด้วยความตั้งใจและศรัทธาจะช่วยสร้างสมาธิในจิตใจ และช่วยให้จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน จึงเป็นการฝึกฝนการควบคุมจิตใจไม่ให้ปล่อยไปตามอารมณ์และความคิด นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิคือการฝึกจิตให้มีสมาธิหรือการทำให้จิตใจมีความสงบ ไม่ไขว้เขวจากความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน วิธีการนั่งสมาธิมักจะเริ่มจากการนั่งในท่าที่สงบ เช่น ท่านั่งขัดสมาธิหรือท่าพับเพียบจากนั้นจะเริ่มหายใจลึกๆ และจดจ่ออยู่กับลมหายใจ หรือบางครั้งก็อาจใช้คำภาวนาเช่น พุทโธ เพื่อช่วยให้จิตใจมุ่งมั่นและสงบ ในระหว่างการนั่งสมาธิจะมีความคิดหรืออารมณ์ต่างๆเข้ามาในจิตใจ ซึ่งเป็นสิ่งปกติ แต่การฝึกสมาธิจะช่วยให้เรารู้จักสังเกต และไม่หลงไปตามความคิดเหล่านั้น เมื่อเราฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จิตใจจะสงบและสามารถมองโลกได้อย่างมีสติ ซึ่งเป็นการฝึกเพื่อให้สามารถมีความสุขจากภายในไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก ทั้งการสวดมนต์และการนั่งสมาธิจึงมีความสำคัญในทางพุทธศาสนาในการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งสงบและมีสติ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขและเข้าใจตนเองมากขึ้น หลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานหรือกล่าวคำอุทิศส่วนบุญ เช่น ข้าพเจ้าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่ชื่อผู้ล่วงลับหรือกล่าว โดยรวมว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงได้รับผลบุญนี้โดยทั่วกันเถิด ในบางพิธีกรรมพระสงฆ์จะสวดบทที่ชื่อว่า อนุโมทนา และจะมีการเทน้ำอุทิศบุญ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการส่งบุญให้ผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อทำบุญให้ผู้ล่วงลับ ความเชื่อต่อการอุทิศส่วนบุญ ตามคติพุทธศาสนาการอุทิศส่วนบุญ จะมีผลต่อผู้ล่วงลับได้ก็ต่อเมื่อเขาหรือเธอสามารถรับได้ เช่นอยู่ในภพภูมิ ที่มีจิตรับรู้และยินดีในบุญเช่นเปรต หรือเทวดา หากผู้ล่วงลับไม่สามารถรับได้บุญก็ยังคงอยู่กับผู้ที่ตั้งใจทำไม่สูญเปล่าแต่อย่างใด ประโยชน์ของการอุทิศส่วนบุญ เป็นการระลึกถึงบุญคุณของผู้ล่วงลับ เช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์ เป็นการสร้างความเมตตาและการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เสริมสร้างจิตใจให้ละเอียดละอายต่อบาปกลัวบาป สร้างแรงจูงใจให้ทำความดีอย่างต่อเนื่อง การอุทิศส่วนบุญคือการส่งผลแห่งความดีที่เราทำไปให้ผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ล่วงลับเป็นทั้งการแสดงความกตัญญูการเมตตา และเป็นธรรมเนียมที่ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนมีจิตใจงดงาม โดยแม้ว่าผู้รับอาจไม่ได้รับโดยตรงแต่จิตของผู้ให้นั้นย่อมสูงส่งเป็นบุญกุศลที่แท้จริง